พบว่ามีการซื้อขายอาวุธ ซื้อขายระเบิดผ่านทางไปรษณีย์ด้วยนะคะ
และจากการตรวจสอบก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะเป็นทหารอีกเช่นกันค่ะที่เป็นคนขโมยมาจากคลังอาวุธนะคะแล้วก็นำไปขายตามใบสั่งสุดท้ายก็ถูกจับได้ค่ะความคืบหน้าของคดีนี้ผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามพลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วงบอกนะคะว่าหลังจากได้รับแจ้งว่ามีวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนถูกซุกซ่อนอยู่ในกล่องพัสดุของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งสาขาบางเขนจากการตรวจสอบแล้วพบว่าวัตถุระเบิดดังกล่าวเครื่องกระสุนเป็นของทางราชการทหารค่ะก็ได้ให้นายทหารรัฐธรรมนูญเดินทางมาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการกองปราบปราม ให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งผู้จัดจำหน่ายผู้จัดหารวมถึงผู้สั่งซื้อในกระบวนการทั้งหมดในข้อหามีอาวุธปืนและวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้โดยผิดกฎหมายทางพนักงานสอบสวนกำลังทำการขออนุมัติหมายจับอยู่ค่ะ
ส่วนการสืบสวนและพยานหลักฐานนะคะก็พบว่ามีผู้เกี่ยวข้องเป็นพลเรือนประมาณ สิบห้า ราย และมีเจ้าหน้าที่ทหารที่เกี่ยวข้องอีก สาม นาย ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองปราบปรามสนที่กำลังทหารค่ะนำกำลังไปตรวจค้นบ้านของผู้ต้องสงสัย สอง รายด้วยกัน ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครกับจังหวัดจันทบุรีนะคะ ไปที่จุดแรกเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจค้นห้องพักนะคะ ห้องพักตรงนี้อยู่ที่ตำบลบ้านเกาะจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก็ไปตรวจยึดระเบิดขว้างชนิด เอ็ม ยี่สิบหก แบบสังหาร หนึ่ง ลูกนะคะ มีอาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้าหนึ่งกระบอก อาวุธปืนอาก้าหนึ่งกระบอก เครื่องกระสุน เจ็ดสิบห้า นัด มีเสื้อเกราะแล้วก็กล่องกระดาษไปรษณีย์ค่ะ ส่วนจุดที่สองคุณผู้ชม เป็นการขยายผลจากจุดแรกก็ไปเข้าตรวจค้นบ้านพักแห่งหนึ่งนะคะ ที่ตำบลวังตะโนด อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี เป็นบ้านของนายสายชนสิงคราน ก็ไปตรวจยึดอาวุธปืน เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่งกระบอก ซองกระสุน สาม ซอง เครื่องกระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นัด แล้วก็ได้ควบคุมตัวนายสายชนไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เบื้องต้นนายทหารทั้งสามนายและพลเรือนอีกสิบห้าคนตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่มทบสิบเอ็ดนะคะและจากการสอบสวนนายทหารทั้งสามนายให้การเบื้องต้นว่าไปขโมยระเบิดมาจริงๆรวมถึงเครื่องกระสุนจากคลังอาวุธของกองพันทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ค่ะก่อนนำไปขายให้กับลูกค้าทั่วประเทศวัตถุระเบิดที่ตรวจยึดมาได้ตอนนี้ตามรายงานนะคะยังไม่พบความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดสามจุดในพื้นที่กทมก่อนหน้านี้แต่ถ้าหากพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงบุคคลใดก็จะดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้นค่ะก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะเพราะว่าคดีนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวโยงกับหลายประเด็นด้วยทั้งคดีเรื่องการเมืองหรือว่าอาจจะเกี่ยวโยงกับเรื่องความมั่นคงด้วยหรือเปล่า
ค่ะ